สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามากินตะลิมปิงนะคะ นี่ตะลิมปิง น้ำปลาหวานค่ะน้ำปลาหวาน อันนี้คนที่ทำนะคะ น้ำปลาหวานเนี่ยคนที่ทำเรามาดูกันค่ะมาค่ะพี่เจี๊ยบเรามากินกันดีกว่า เป็นยังไงว่าแซ่บไหม แค่เนี่ยยังไม่ทันกินนะน้ำลายสอแล้วเนี่ยน้ำลายแตกแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยมาเลยค่ะครับโตๆนะคะปู อืม เป็นไงพี่เจี๊ยบเปรี้ยวไหมคะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลยให้เนี่ย อืมมาแล้วค่ะคำโตๆพี่เจี๊ยบคำโตๆเลยจ้า อืมร้านที่เราขอมั่งคือคำใหญ่ๆเลยนะ มาแล้วค่ะน้ำลายนะอืม เปรี้ยวสะใจเลยค่ะ ลองอีกค่ะพี่เจี๊ยบลองอีก เข็ดฟันเลย น่าทานไหมคะน่าทานไหมตะลิมปิง นี่ค่ะ น้ำจิ้มแบบยั่วๆ มันเปรี้ยวสะใจมากแต่อร่อยนะคะแบบ เข็ดฟันเลยจ้ะเข็ดฟันมาก อ่า